ครับสวัสดีครับวันนี้ คุณลูกค้า บอกให้มาดูแอร์นะครับ วันนี้ แอร์ เป็นแอร์ Hitachi นะครับ DC Inverter รุ่นนี้นะครับ อาการก็คือ ไม่เย็นนะครับ ก็เดี๋ยวสักครู่ผมจะ ทดลองเปิด เปิดดูก่อนนะครับ วันนี้เป็น แอร์ Hitachi รุ่นนี้นะครับเป็น โมเดล เค เอช หนึ่งแปด ซี แอล ที นะครับ น่าจะเป็นแอร์ขนาดประมาณ เดี๋ยวนะครับ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด บี ที ยู นี่นะครับ เดี๋ยวเปิดไว้สักครู่นะครับ ว่าจะเย็นหรือไม่เย็นนะครับ ตอนนี้เปิดมาสักพักแล้วนะครับ ก็มาดูลมหน้าเครื่องนะครับ ก็ ไม่เย็นนะครับ ก็มาดูด้านนอกนะครับ คอยล์ร้อนทำงานหรือยัง คอยล์ร้อนทำงานแล้วนะครับ ก็วันนี้จะเป็นลักษณะเดินท่อลงไปข้างล่างนะครับ น่าจะมาเกินสี่เมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างล่างนะครับ ครับตอนนี้มาดูด้านล่างนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเสียงก็จะเป็น speed speed สูงแล้วนะครับ เรามาดูตรงท่อนะครับ
เดียวกันที่ที่วัดนั่นเนาะ
นี่ครับ ท่อเป็นน้ำแข็งนะครับ ตอนนี้ ท่อ ท่อเล็กนะครับมีน้ำแข็งเกาะนะครับ เดี๋ยวมาดูตรง ตรงวาล์วตรงแฟร์นะครับ ที่มองเห็นด้านนอกตอนนี้ก็ เหมือนจะ เอาสกรูออก เหมือนเหมือนจะเห็นอยู่นะครับตรงนั้นนะฮะเห็นขาวๆนะฮะ ครับตอนนี้ ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เห็นเลยนะครับ น้ำแข็งเกาะนะครับ น้ำแข็งเกาะท่อ ก็เดี๋ยว จะทดลองวัดดูนะครับ น่าจะน้ำยาขาดนะครับ พอดี ดูแล้วนะครับมีการ เชื่อมท่อนะครับ น่าจะมีการต่อท่อตรงนี้นะ เนี่ยฮะโอ้โหนี่ครับ เขาเอาท่อสามหุนนะครับมาต่อท่อสี่หุนนะครับ น่าจะมีรั่วนะครับ หรือไม่อาจจะรั่วตรง ตรงแฟร์นะครับ แถวนี้นะฮะ เดี๋ยวจะลองวัดน้ำยาดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ สามสิบสอง นะครับน้ำยา อาร์ สามสิบสอง ครับ วันนี้ จะเป็น หัวหัวใหญ่หน่อยครับเกลียวใหญ่ครับ
เนี่ยต้มข้าวมาอยู่นี่ ยก เอ้ย หัวส้มให้แต่
วันนี้จะมาดูน้ำยากันนะครับว่า น้ำยาจะเหลือ เท่าไหร่นะครับตอนนี้ ยังไม่ได้เปิดวาล์วนะครับ นะครับเราก็จะเปิด ขัน นะครับ เนี่ยครับน้ำยาเหลือนิดเดียวนะครับ ก็อยู่ประมาณ ไม่ถึง น่าประมาณยี่สิบกว่านะครับ นี่ครับ อันนี้เกห้าสิบนะครับเหลือเหลืออยู่นิดเดียวนะครับ อันนี้ น่าจะรอบสูงแล้วนะครับเปิดมาสักพักละ ก็แสดงว่าน้ำยาขาดนะครับ ยาขาดก็ตอนนี้ผมจะ ทำการบล็อกน้ำยาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปปิด เครื่องอยู่ด้านบนคนหนึ่งครับอีกคนเพราะว่าด้าน ต้องเวลาบล็อกน้ำยาต้องใช้สองคนนะครับ ก็เราจะ การปิด ครับ เราจะทำการปิด วาล์วก่อนนะครับวาล์วด้าน ด้าน High Pressure เนี่ยครับ ตอนนี้ก็จะดู เข็มไปด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเข็มไปด้วยนะครับ เดี๋ยวจะ ปิดด้านไฮก่อนนะครับ พอปิดด้านไฮปุ๊บเข็มจะตกลงมานะครับเป็นศูนย์ปุ๊บเราก็จะปิด ด้านโลนะครับ นะครับแล้วก็ปิดเครื่องได้ ตอนนี้ปิดแล้วนะครับ แต่คือทีนี้ก็คือ อ่า แอร์ ระบบอินเวอร์เตอร์พวกนี้นะครับเขาจะหน่วงเวลาไว้นิดนึงนะครับเวลาเราปิด ก็อาจจะมีหมุน สักครู่นะครับ พัดลมเลยหรือว่าคอมเพรสเซอร์เองนะครับ เขาจะไม่หยุดทันทีนะครับ อาจจะมีหน่วงเวลานะครับก็ ทำให้เข็มเราเลยบ้างนิดหน่อยนะครับอันนี้ก็ไม่เป็นปัญหานะครับ แต่อย่านานเกินไปนะครับ ตอนนี้ก็ เราบล็อกน้ำยาไว้ในเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็มีนิดเดียวนะครับ คือปกติน้ำยา ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ ปริมาณประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยครับ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่แอร์อินเวอร์เตอร์นะครับก็ตอนนี้ผมจะ ทำการเช็คท่อก่อนนะฮะ การเช็คท่อ ท่อน้ำยานะครับจะทำการ ตัดแล้วต่อใหม่นะครับแล้วก็เช็ค แฟร์ด้านบนนะครับที่ต่อ ด้านบนด้วยนะครับ ก็วันนี้งานคง ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าสูงสูงพอสมควรนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จะมาพิสูจน์กันนะ
เปลี่ยนให้เถอะเปลี่ยน เส้นใหม่ไปเลยเนาะ ต้องเยอะนะว่าอะไรเดียว
นี่ครับ ตอนนี้มาดู แฟร์นะครับ นี่ครับ น่าจะมีปัญหาที่หัวแฟร์ด้วยนะครับ แฟร์ไม่มีรอยนะครับไม่สวยนะครับ บานแฟร์น่าจะไม่ดีนะครับ แล้วก็จะมีคราบเหมือนคราบ ตรงนี้นะครับ มีส่วนนะครับตรงนี้นะครับ แต่ก็เพื่อความมั่นใจนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนท่อทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่า ตรงนี้นะครับท่อเขาเป็นสี่หุนนะครับ แต่ช่างช่างติดตั้งนะครับเขาใช้ท่อสามหุนมาต่อนะครับตรงนี้นะครับ ก็ความยาวประมาณน่าจะประมาณเมตรครึ่งนะครับเมตรห้าสิบหรือว่าสองเมตรนี่นะครับ น่าจะประมาณสองเมตรนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะ เอาท่อใหม่มาเปลี่ยนนะครับให้เป็นสี่หุนเลยนะครับ เพราะว่าถ้า ท่อใหญ่แล้วก็เอาท่อเล็กมาต่อเนี่ยทำให้ประสิทธิภาพของแอร์มัน ลดลงไปนะครับ บี ที ยู อาจจะ ไม่ถึงสเปคเขานะครับ แต่ว่าถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับจากท่อ ท่อสี่หุนนะครับ กลายเป็นท่อ ท่อสามหุนนะครับแล้วก็มาต่อตรงปลายนะครับตรงนี้นะฮะ ต่อไป นะครับก็เดี๋ยวจะแก้ไขตรงนี้นะครับ ตัดท่อใหม่และต่อใหม่นะครับ ครับตอนนี้ เปลี่ยน เปลี่ยนวิธีนะครับพอดีท่อต่อ ตอนนี้ก็จะย้ายเครื่องจากด้านล่างนะครับ ขึ้นมาติดด้านบนนะครับแล้วก็ทำให้ระยะท่อมันสั้นนะครับ ก็เลยไม่ต้องต่อท่อนะครับก็เลยแนะนำคุณลูกค้าไปนะครับ เพราะว่าท่อจะได้ไม่ต้องต่อนะครับ ไม่ยาวเกินระยะแล้วก็ ก็คือไม่เกะกะด้วยนะครับด้านล่างนะครับ ผนังก็เป็นผนังปูนนะครับ เวลาเครื่องเดินก็จะไม่ค่อยมีเสียงนะครับก็เลยแนะนำคุณลูกค้านะครับ เปลี่ยนที่ติดตั้งนะครับตอนนี้ก็ กำลังติดตั้งขาแขวนนะครับ ดูครับ
อืมสวยเลยเนาะ
ครับ ตอนนี้เดินท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ สายก็เข้าตามนี้นะครับ น้ำตาลฟ้าแล้วก็สาย ซิกแนลนะครับ ตอนนี้จะทำการแว็ก แว็กคัมนะครับ สายนี้ก็ต่อกับ ปั๊มนะครับ จะแว็กไว้ประมาณสามสิบนาทีครับ ครับตอนนี้ก็แว็กคัมมา สามสิบนาทีนะฮะ ก็จะทำการปิด ปิดวาล์วนะครับ ปิด ปั๊มนะครับ สังเกตเข็มนะครับ สังเกตเข็มนะครับทิ้งไว้สักระยะหนึ่งครับสัก ห้านาทีนะครับเดี๋ยวมาดูเข็มนะครับ เข็มไม่ขยับอยู่ที่เดิมก็แสดงว่า ไม่มีการรั่วนะครับ หมายถึงว่า รั่ว รั่วเยอะนะครับแต่ ถ้าเกิดถ้ารั่วแบบ ซึมๆนี่ก็ไม่รู้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับตอนนี้ทิ้ง ไว้สักห้านาทีแล้วครับก็เข็มก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็จะ เติมน้ำยานะครับ ตอนนี้ ก่อนจะเติมนะครับ ก็คือ ต้องไล่อากาศก่อนนะครับไล่น้ำยาไล่อากาศออกนะครับ ก็จะปล่อย ปล่อยน้ำยานะครับครับพอเราเห็น น้ำยาฟู่มานิดนึงนะครับ ก็จะปิดนะครับหมายความว่าเราอากาศที่มันอยู่ในท่อนะครับ ปล่อยไล่ขึ้นมานะครับให้มีเหลือเฉพาะน้ำยานะครับ ตอนนี้ผมก็จะ ทำการเปิด วาล์วนะครับ เปิดวาล์ว แล้วก็เดินเครื่องนะครับแล้วก็จะ เติมน้ำยาเข้าไปในระบบนะครับ อ้าวเปิดเครื่องข้างบน ครับตอนนี้จะได้ยินเสียง คอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับรอบสูง speed สูงนะครับ แล้วตรง ตรงนั้นนะครับตรงขั้ว ตรงขั้วนะครับก็จะเห็นเป็น มีน้ำแข็งเกาะนะครับ มีน้ำแข็งเกาะอยู่นะฮะ มาดูตรง เกจวัดน้ำยานะฮะ นี่ฮะก็อยู่ประมาณ ยี่สิบห้านะครับไม่ถึงดีนะครับ ประมาณยี่สิบห้า ดับน้ำยานะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะลงมือเติมเพิ่มเข้าไปนะครับ แต่ ทิ้งระยะสักครู่นะครับให้ น้ำยาเขาปรับตัวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ สังเกต ตรงขั้วนะครับ ก็ยังมีน้ำแข็งเกาะอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ระดับน้ำยาอยู่ที่ประมาณ หกสิบนะครับ เดี๋ยวจะสังเกตว่าถ้าเกิดเรา เติมน้ำยาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวน้ำแข็งก็จะหายไปนะฮะ มาดูสังเกตดูนะครับ น้ำแข็งเริ่มหายแล้วครับ แข็งที่เกาะนะครับ เริ่มหายไปแล้วครับ นะฮะ เริ่มจะมีน้ำ หยดน้ำนะครับมาเกาะแล้วนะครับ น้ำแข็งที่เป็นสีขาวแล้วก็หายไปครับ ก็ต้องค่อยๆเติมไปนะครับ ตอนนี้เป็นหยดน้ำแล้วครับไหลลงมาแล้วครับ ตรงขั้วนะ นี่ครับน้ำหยดลงมาแล้ว ตอนนี้มีความเย็นมาปะทะตัวแล้วนะครับ ตอนนี้เริ่มอากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ ข้างบนก็เย็นฉ่ำเรียบร้อยนะครับทำงานปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ปิดเครื่องแล้วนะครับ ปิดเครื่องเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับปิดงานนะครับ ครับวันนี้สรุปอาการเสียนะครับเกิดจาก น้ำยาน้ำยาแอร์ขาดนะครับ ก็สาเหตุน่าจะเกิดจาก ลวดตรงแฟร์นะครับ แล้วก็ที่สงสัยก็คือ อท่อมีการต่อนะครับแล้วก็ผิดขนาดนะครับเอาท่อสามหุนมาต่อสี่หุนนะครับ ผมก็เลย แนะนำให้คุณลูกค้านะครับย้ายที่ติดเลยนะครับ จากติดด้านล่างนะครับไปย้ายไปติดข้างบนเลยนะครับ แล้วก็ท่อก็จะสั้นนะครับ เพราะว่าคุณลูกค้าต่อขึ้นไปประมาณสองเมตรนะครับตอนนี้ก็ ท่อสี่เมตรนะครับ ที่มาตรฐานนะครับต่อเข้ามาในเครื่องเลยนะครับ นี้ได้ตัดนิดนึงนะครับ ก็สรุปไม่มีที่ต่อเลยนะครับ ถ้าจะรั่วอีกทีก็คือรั่วตรงแฟร์นะครับ ก็คือ อาจจะรั่วที่อื่นได้นะครับแต่คือนี้ผม คิดว่าไม่น่ารั่วนะครับ เพราะแอร์เป็นแอร์ใหม่นะครับ ตรงรังผึ้งตั้งตรง แผงไม่น่าจะรั่วนะครับ อาจจะเกิดจาก สาเหตุการติดตั้งนะครับ เพราะว่า ตรงแฟร์นี่ครับ มันแตกนะครับ น่าจะรั่วตรงนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ